สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้พาดูไก่ที่บ้าน เนี่ยไก่ชนที่บ้าน <laughs> นี่ก็ไปชนนะมา 2-3 ครั้งแล้ว ได้เงินเดิมพันมาประมาณ ชนครั้งแรกได้ 50,000 พอชนครั้งที่สองได้ 60,000 เนี่ยสองตัวเนี่ยเดิมพัน ชาว YouTube เราเห็น มีความจิตใจก็ เป็นความเห็นมาให้ด้วยนะครับ เราไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เนี่ยไอ้เขียวหางขาว แดง ชน นะ ไม่เคยได้หิ้วขาหลบบ้านเลย ชนทุกซ้อน3 4 5 หนก็นะเนี่ยนะทั้งสองตัวเลยแดงเนี่ยก็นะ แดงเนี่ยเดิมพันมา 30,000 กว่าบาท ไอ้เขียวนู้นได้ครั้งสุดท้ายได้มา 60,000 กว่าเนี่ย <laughs> ชน เข้าบ่อนบ้านๆหรือว่าบ่อนใหญ่ๆก็ไปสู้มาแล้ว พอได้แดกอยู่ไม่เคยเสียตังค์เลยเนี่ย ไม่ได้หิ้วขาหลบบ้านเมียไม่ด่า <laughs> ชาวยูทูบของเราถ้าเห็นก็ ลอง ให้คิดให้ความเห็นมาหน่อยนะครับ สวย รูปหล่อทุกตัว ชนดี เล่นหัวอกคัดข้อ เนี่ยแข็งตัว สวยงาม ส่วนมาก จะเล่นที่อกกกปีกหรือว่าที่หัวที่คอ เนี่ยข้อแข็ง <laughs> สู้ ไม่เคยหนีเดิมพันเลย ไม่เคยให้เสียหน้าเลยหน้าทุกที เอาทุกทีก็เคยหน้าทุกที ไม่ได้เคยได้ว่าหิ้วขาหลบบ้านมีทีเรียกลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อทุกทีเลยได้อุ้มได้ชม <laughs> บางคนก็ไก่แพ้ก็หิ้วขาหลบบ้าน ทำพอได้เงินก็เรียกอย่างหนึ่งพอไม่ได้ตังค์ก็เรียก ว่าทุบค่าทิ้ง มันก็ขึ้นอยู่กับเราเลี้ยงเราศึกษาไก่ แต่เลี้ยงดีให้กินดีมันก็นะมันก็มีกำลังสู้ ถ้าเราไก่ไม่สบายแล้วก็ไปชนอาจจะแพ้ก็ได้ นี่เราต้อง เช็คร่างกายไก่เราให้ดีก่อนเราจะออกไปบ่อน เนี่ยของเราเนี่ยของผมเนี่ยไม่เคยแพ้เลยเอาไป 4-5 หนแล้วเดิมพันหลบบ้านทุกที ได้อุ้มหลบบ้านทุกทีไม่ได้หิ้วขาหลบบ้านเหมือนคนอื่นเขา <laughs> เดิมพัน ครั้งสุดท้ายก็เดิมพันมา 60,000 เนี่ยโดยไอ้เขียวเนี่ย ได้กินมาบายบายเลย <laughs> ชาวยูทูบเรานะ ไม่ได้เสียหน้าสักทีไม่เคยได้ว่าจะหิ้วขาลงบ้าน แต่ณทุกทีเอาหัว แข็งเช้าเช้าพอวิ่งกินนม บำรุงอย่างดีก่อนจะไปชกถ้าเราดูเช็คร่างกายไก่เราให้ดีแล้วเราถึงออกแต่ว่าไก่เราไม่พร้อมเราไม่ต้องออก ออกไปก็เสียตังค์เปล่าๆนะ <laughs> พอได้แดกอยู่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสมัย ช่องทำมาหาแดกนะครับสวัสดีนะครับ